เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile Metro Royale วันนี้ก็มาเล่นกับน้องมงนะครับ
อ่ะ โอ้โหจอดฟาร์มกันหมดเลย
ยิงบอทก่อน เปิดกล่องครับ
เอ้าไปไหนละเอาไปโน่นไปแล้วไปดูไปเอาแล้ว
โอเคเก็บของให้หมดก่อน อันนี้มีอะไรบ้าง
โอ้พี่ใครเขาเปิดกล่องฟาร์มกันอะฟาร์มบอส ฟาร์มบอสฟาร์มจากคนนู่นพี่ ไม่ฟาร์มจากกล่องกันแล้ว
โอเค โอเคเอาจากคนเลยใช่ไหม
ไปฟอสฟูรี่กันเลย
ได้
เราก็ฟาร์มจากกล่องเหมือนกันแหละกล่องศพอะ
<laughs> แน่นอนแหละ
อันนี้ก็ใช้กระสุนธรรมดา
ขอปรับภาพกัน
อยู่กับปอน KS ลุง5แล้วก็น้องมงครับนะครับ
ตายนะ ใส่ขึ้นมานิดนึง สว่างขึ้น
ไปตรงนี้ต้องเจอคนแน่นอนครับ เพราะเป็นแหล่ง
เรามากับวงไฟนะ
หาของ เตรียมชาร์จครับ ตั้งเป็น1นัด แล้วก็ยิง
ระวังคนด้วยนะ
เก็บก่อน
โอ้โหนู่นหมดเนี่ย
เฮ้ยฝั่งนู้นบอดเป็นกล่องหมดแล้วอ่ะ
แสดงว่ามีคนแล้วดิ
ตรงฝั่งนี้มีคน
ใครยิงเหรอ ฝั่งนู้นใครยิงอ่ะ
ไม่มีตรงฝั่งนี้มีคนป่ะ มีคนป่ะ
ไม่มี
บอดมันเป็นกล่องหมดแล้วอ่ะ
เออ ไป น่าจะมีคนมาช่วยแน่เลย
ข้างหน้า ไม่มีใครเลย ฝั่งนู้นบอทก็ไม่มี
พี่จะโผล่หัวไปงั้นพี่ เผื่อมันมีเอดับเหมือนกัน
โอเคครับ เฮ้ย เสียงปืนลูกซอง ใครยิงวะ
แต่ส่วนใหญ่บอทจะอยู่ ตายตัวเดียวเอง ไอ้สองตัว ลองนะพี่
อยู่ข้างในกันหรือเปล่า ตอนนี้มาครบทีมแล้วนะครับ
อืม
ชาร์จเลยไหม โอเค น้องมงไปแล้วครับ แล้วก็ตามไป
เข้าเลย มีมั้ง มันรีบรีบอยู่ตัวต้องรีบ
ไปเลยไปเลย ล่าบอส
ไม่แน่พี่ แต่ตอนผมมาผมไม่ได้ยินเสียงปืนมา เฮ้ย มายิงอะไรเฉียวผม
พี่ยิงเอง อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย
เออ
ยิงหัว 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 โอเค ตายแล้ว
ไปกันจริงๆทีมงานคุณภาพ
มาดูซิว่าได้ของอะไร
โอ้ลุงไฟอะ
QBU ก็ถือว่าดีนะปืนนี้ สไนรัว ได้ QBU ครับ ได้แล้วครับ เกาะ2 ขอแล้วกัน ขายได้ โอเคครับ ใส่กระสุนก่อน QBU
น่าจะได้ยินเสียงปืนแล้ววิ่งหนีมา
เรื่อง
ไปหมดแล้วใช่ไหม
โอ้โหลูกกลับไปมาออกกันมาก
ระเบิด
แล้วพี่เข้าเมืองกาญดีกว่าเมืองกาญมีคนแน่
โอเค ของขาวก็โยนทิ้งก่อน
ใครเจอมาร์คด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็ไป Battle Line นะครับ เป็นเมืองกลางแมป ซึ่งสถานที่ตรงนี้ก็ ค่อนข้างอันตรายนะ ถ้าเกิดว่ามีทีมหนึ่งซุ่มอยู่ที่ตามตึก เราจะเป็นเป้านิ่ง
ประตูบ้านเปิดครับ
ตูบ้านเปิดใช่ไหม แสดงว่ามีคนเคยมาที่นี่แล้ว
มีตัวแน่เลย
รีบวิ่งผ่านถนนดีกว่า ทางโล่งเกิน โอเค เจอบอทก็ใช้ปืนนี้เก็บไป ไม่มีบอทเลย
กล่องทูเปิดหมดแล้วครับ
ประตูบ้านเปิดแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่ยังอยู่ มันยิงบอกใครวะ แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้
น่าจะตีตรงนี้ที่มา
นั่นๆ โอ้ย
น็อกน็อก น็อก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  พี่คนน็อกแล้วหนึ่งตัว
ยิงอะไรตั้งหนาเนี่ย
คนน็อกไปหนึ่งละ ก็หกธรรมดา จากหนึ่ง
แตกหนึ่ง กินยาแก้ปวดก่อน
มีแต่กระสุนเขียวเลย
โอ้โหโดนนอนนอนนอนเลยครับ คานหนีก่อนคานหนีก่อน
นี่
ทำไม
โอ้ย thank you thank you
หลังต้นไม้เหรอพี่หรือว่าอะไร
พี่ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
นอกกล่องนอกกล่อง
เดี๋ยว
โอเคยาใหญ่เลยครับตอนนี้ ชุดเครื่องมือแพทย์แบบจัดเต็ม
มองไม่เห็นนะ
โอ้ยแม่ง เห็นไหม
เห็นตัวอะไร ตัวติ้วด้วย
นี่มันมาที่พี่แล้ว
อยู่ไหนวะ
อยู่ที่ตัวพี่เลย
ค่อยๆเคลื่อนที่ไป
โอ้ยแม่งโดน เหี้ยร้อน
เอ้าปอน เคสตายแล้ว
แม่ง กดเต็มครับกดเต็มครับ
โอ้โทษทีพี่
เฮ้ยอยู่นี่นี่ ประกบประกบประกบ โอ้นอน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 คานหนีก่อนคานหนีก่อน โอ้เกือบตายเกือบตายได้ไหมได้ไหม ได้ไหม โอ้ยได้ได้ช่วยก่อนช่วยก่อน Help me help me help me โอ้ thank you thank you โอ้หน้ามืดตามัวเลย ชีพจรอ่อนเลยครับ โอ้เกาะนี่ลดไปครึ่งหนึ่งเลย ครับยาแก้ปวด
มันยังดาวอยู่นะแสดงว่ามีอีก
ทีมน่าจะล่าถอยไปแล้วแหละ
ทุกคน นะแนะนำให้ขึ้นบ้านนี้รอ
thank you ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ เก็บมาก่อนตอนนี้ทุกอย่างจำเป็นหมด ไปไหนไปไหน
Head toward this point. Form up on me. Form up on me.
ขึ้นมาข้างบนใช่ไหม บอสเกิดที่ไหน เกิดที่แอร์ที่ สนามบินนี่หว่า ตรงนี้นี่จุดซุ่มเลยนะเนี่ย โอเค มารอแถวนี้ก่อน ตอนนี้เหลือเวลาอีก11 19 นาทีครับ ปรับความสว่างจออีกนิดนึง เงียบมากตรงนี้ โอ้ เกาะกับหมวกลดไปเยอะเหมือนกัน ถ้าไม่ใส่ไนลอนนี่มีสิทธิ์พังไวมาก ยิงพลุเลยเหรอ ยังเนาะ ให้พี่เก็บเหรอ ดักรอใช่ไหม ลงด้วย เฮ้อ ไปไหนดี ไปไหนดี ไปสนามบินใช่ไหม
Watch out!
มีคนเหรอ เฮ้ย โอ้โห กำลังวิ่งเลย โผล่มาสิ อยู่ข้างหน้านี่ ไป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  ค่อยๆไป วิ่งมาคนเดียวอย่างงี้ มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์
Marked a location.
เฮ้ย อยู่นู่น อยู่นู่น ตายไหมตายไหม
เออเอาคืน dog tag ด้วย
น่าจะวิ่งแยกมาจากกลุ่มอะกลุ่มใหญ่ แถวนี้ป่ะเอาแถวนี้ มามีอะไรบ้าง
คืน dog tag ด้วยครับ
โอเค thank you กระสุนนี่เยอะมากเลยเอาสร้อยคอมา
ฮัลโหลใครได้ dog tag อ่ะ
พี่ได้เอาไปไป อ่ะ
I got supplies.
เอา
เปิดฟังไม่ได้นะ
มันยังได้อยู่นะเดี๋ยวจะมาจากเมืองนะอีก คาดว่าน่าจะอีกตัวสองตัว
โอเคไปล่าบอสกันเลย เฮ้ย เสียงปืนดังสนั่น กระโดดหลบโอ้หลบแบบสามมิติ เข้าไปในบ้านละ ตามเก็บมัน ได้แล้ว เก็บมา
อืม
โอเคได้ของละ
ยิงแฟนเลยครับ ยิงคุหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับพี่ทิ้งของก่อน
เหรอครับยิงผู้หน่อยครับ
ที่ว่างในกระเป๋าไม่พอ
เหรอพี่วิทย์ยิงผู้หน่อยครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าวทำไมเก็บไม่ได้ ยิงเข้าไป
Get in the car.
โอเคเตรียมตัว
เฮ้ย
อะไรวะโอ้ยคนวะ มีคนเหรอมีคน ตายซะอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
อยู่ครับ
เมื่อกี้มาสองตัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตายแล้วตายแล้ว
ยอดเยี่ยม โอ้ได้ dog tag รัวๆเลยอ่ะ
บอสจะเกิดอีกแล้วครับ
โยนทิ้งก่อนโยนทิ้งก่อน นี่ฮอมาพอดีเลยครับโกยแนบได้เลย
ไม่ต้องไปบอสแล้วนะ เป่าเต็มกันแล้ว
เก็บมา dog tag เรียบร้อย โอ้ dog tag ต้องสองอัน เฮ้ยโอ้โหโดนยิง บอทบอทบอท ใช้ยาก่อน เผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เตรียมตัวขึ้น
Get in the car.
กลับครับ คุ้มอยู่นะ ได้ dog tag 2อัน แล้วก็ได้ปืน ไป ได้180,000ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ